ร่วม on tour โดย Mitsubishi New Pajero Sport เครื่องปรุงสำเร็จ iChef
เกือบ 10 ปีที่ผมเป็นพิธีกรรายการ Preawpakth เนี่ยผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีความสุขมาก แดดมันจึงสวยฟ้ามันก็เลยใสอากาศมันก็เลยดีเพราะว่าไม่มีจอยยืนสะเงาะสะแงะอยู่ข้างๆตัวครับและที่สำคัญก็คือว่าสองคนนั้นเป็นคนประหลาดมากคุณจะต้องดันด้นข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปกินอาหารไทยในต่างประเทศทำไมล่ะครับ ถ้าอยากกินอาหารไทยอร่อยๆตามผมมาฮะผมมีร้านอร่อยๆซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นร้านอร่อยซึ่งคนในรั้วในวังนี่โอ้โหเดินทางมาชิมชื่นชอบแล้วก็มีหลายๆเมนูซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ควรพลาดเลยคือที่นี่แหละครับครัวดอกไม้ขาวครับ มี3เมนูฮะจานแรกนี่ผมภูมิใจเสนอมาก ปลาดุกผัดพริกขิงไข่เค็มฮะคุณผู้ชมครับเอาเนื้อปลาดุกมาสับทอดให้กรอบๆนะฮะเมนูที่2ก็คือต้มยำเนื้อตุ๋นฮะเราเอาเนื้อน่องลายเนี่ยไปตุ๋นฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอามาปรุงเป็นต้มยำนะเครื่องต้มยำนะมันจะสีเข้มๆหน่อยและเมนูที่3ที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะก็คือกุ้งแม่น้ำผัดพริกไทยดำฮะเครื่องปรุงพริกไทยดำนี่นะฮะอย่างที่เห็นครับพริกหยวกต้นหอมแล้วก็เห็ดหอมดอกใหญ่ๆเนี่ยคลุกเคล้ารวมกันราดแฟดมา ผมแทบจะบวชให้เมนูนี้เลยคุณผู้ชมว่าอร่อยมาก เป็นผัดพริกไทยดำที่รสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีเทคนิคการผัดที่ดีผัดพวกพริกหยวกต้นหอมเนี่ยยังมีความสดกรอบ กลมกล่อมซึ่งคล้ายๆต้มซุปเปอร์คุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือจะเป็นต้มยำที่ไม่ได้ว่าต้มยำจ๋า แต่ถ้าต้องเลือกพระเอกของงานนั่นคือเมนู Preawpakth ครับคุณผู้ชมตอนนี้ทั้งใจของผมเทให้กับเมนูนี้เลยฮะต้มยำนี่แหละฮะเนื้อตุ๋นอยากให้คุณผู้ชมได้มาอร่อยเหมือนผมครับโทรมาเลยฮะ 026462678 ครับ2สายแรกรับไปเลยแบบไม่มีเงื่อนไขฮะ voucher มูลค่า 1,000 บาทครับส่วนอีก5สายครับสมาชิกนิตยสาร Gourmet Cuisine ฟรี1ปีเต็มเลยนะครับและที่สำคัญครับวันนี้เขาปิดครับวันอาทิตย์นะฮะเพราะนั้นคุณผู้ชมให้มาอร่อยกันในวันจันทร์นะฮะเดินเข้ามานะฮะเปิดประตูแรงๆเลยแล้วก็ตะโกนดังๆว่าดูรายการ Preawpakth มานะฮะทุกคนในร้านจะดูแลคุณผู้ชมอย่างกับราชาแล้วก็มอบส่วนลดให้คุณผู้ชม 10% เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการมาที่ร้านดอกไม้ขาวนั้นง่ายเหลือเกินฮะอยู่บนถนนบำรุงเมืองตรงข้ามโรงพยาบาลหัวเฉียวนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือคุณจ้าเจ้าของร้านฮะผมอยากจะบอกว่าทุกเมนูนะอร่อยเหลือเกินฮะเราก็เลยมี gift set เครื่องปรุง iChef อร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิดมอบให้ด้วยนะครับ ครับผม
ถึงนันเน็กจะไม่มานะฮะคุณผู้ชมแต่ว่านันเน็กก็ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยแนะนำร้านอาหารอร่อยเจ๋งๆให้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่แล้วแอมว่าแต่เนี่ยคือเราสองคนอยู่ที่ไหนทำไมมันดูแบบว่าสวยงามแต่ไม่มีใครเลยอะนอกจากเราสองคน
เป็นไง โรแมนติกไหม นะ
มากมาก
แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะฮะเพราะว่ายังมีคนอีกหนึ่งคนรอเราอยู่แต่บอกคุณผู้ชมก่อนว่าที่นี่ชื่อเกาะว่าโบโดฟิโนโลไอซ์แลนด์แล้ววันนี้ที่พิเศษครับ
คือ
GM ที่โรงแรมที่เราพักอยู่อะ
เซนทาร่าแกรนด์ไอซ์แลนด์รีสอร์ทแอนด์สปา
โชว์
GM มา
เขานัดแอมกับจอย
โอ้ยโรแมนติกจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
ที่ Executive Chef ของที่นี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เอ้าเขาเรียกให้ช่วยป่ะ
เออไปช่วยเขาดีกว่า Could I help something for you?
อือฮึ
No, that's okay.
อ๋อ
You're a woman.
อ้าว
It's a man's job to do the barbecue.
You the best guy. <laughs>
<laughs>
Thank you very much.
You're very welcome.
ขอบคุณครับ
Wow.
Okay, tonight you have some marinated prawns and Montreal scallops with a beautiful mustard dressing.
อือฮึ
โอ้
น่าทานมากๆเลยนะครับ
เขาย่างเนื้อกำลังดีอ่ะมัสตาร์ดคือรสชาติกำลังกลมกล่อมนะ
เนื้อหอย ใช่ หวานๆ นะทานกับเนื้อหอยนะ
เฮ้ย
The barbecue chicken has been a massive favourite in my family and this is a beautiful fresh reef fish
อ่ะฮะ
with a bit of fresh basil, some ginger and garlic, and some fresh lemon slices on top.
Ginger and garlic. Oh, okay, thank you very much.
<laughs> Thank you.
ด้วยความที่ปลาเขาสดอะมันแน่นค่ะแล้วมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของขิงอ่ะ
ใช่
ต้องบอกว่าเรียกว่าอยู่บนเกาะแบบว่า2คนนะคะมี GM ระดับ GM มาทำอาหารให้อร่อย่มากๆนะคะและตอนนี้ค่ะความโรแมนติกยังไม่หมดแค่นั้นค่ะแอมเพราะว่าเราอยู่บนเรือโดนี่นะคะสามารถที่จะมองวิวได้แบบ360องศาเห็นไหมเห็นฟ้าเห็นทะเลได้แบบรอบตัวเลย
ใช ไม่ธรรมดา ฮะ พระอาทิตย์นี่กำลังตกแสงกำลังสวยเลยจอย
พระจันทร์ขึ้นแล้วด้านหลังอ่ะ
พระอาทิตย์ตกปุ๊บนะฮะพระจันทร์ขึ้นทันทีเลยฮะพระจันทร์ของเขานี่กำลังเต็มดวงเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะที่พาเราสองคนเดินทางมาถึงที่นี่ได้ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับสำหรับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ครับ
โอ้ย ใช่ค่ะ และสำหรับสมาชิก Flyer Bonus นะคะที่เป็น Frequent Flyer นะคะก็เรียกได้ว่าจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับน้ำหนักเพิ่มได้ถึง10กิโลกรัมเลยนะคะหรือว่า
อือหือ
จะแลกสิทธิพิเศษในการแลกเที่ยวบินฟรีก็ได้ค่ะ ก็สามารถจะสมัครกันได้นะคะ
ครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม Centara Grand Island Resort and Spa นะครับสวยมากๆครับแล้วก็บริการดีระดับโลกเลยนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะมัลดีฟอาทิตย์เดียวไม่พออาทิตย์หน้าต่อกันอีกค่ะ
ใช่ฮะเจอกันที่มัลดีฟเหมือนเดิมนะฮะยังมีอะไรจุใจอีกเพียบเลย
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปท้าลมชมทะเลสีฟ้าใสชวนหลงไหลกันต่อที่มัลดีฟพร้อมเยี่ยมชมวิถีชีวิตและทานอาหารพื้นเมือง จากนั้นนั่งเรือไปชมปลากระเบนแมนต้า สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยละค่ะ